อ่ะ โอเคก็ <laughs> เปิดคลิปเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะเมื่อกี้ก็คือแบบที่เห็นไฟตำรวจ ที่เมื่อกี้ที่เห็นไฟตำรวจก็เพราะว่าแบบสามทุ่มแล้วไงเขามาแบบมาเตือนแล้วว่าควรกลับบ้านแล้วแต่ว่าเราก็เลยขออนุญาตเขาประมาณสิบห้านาทีนะครับก็ประมาณนั้นฮะเดี๋ยววันนี้เฮ้ย เข้ามาได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเออประมาณนี้เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ากูเซ็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วกันนะนี่เพิ่งหัดเล่นกันใช่ไหมเข้ามานี่เข้ามานี่เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมเฮ้ยได้ข่าวว่าเราไปแข่งมาที่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่อย่างเดียวเลยบิ๊กไม่
ไปฝรั่งเศส
เดี๋ยวไปไปแข่งที่ฝรั่งเศสมาใช่ไหม
ใช่
สวัสดีเขาพูดว่ายังไง
Hello
ฝรั่งเศส อ่าเราเล่นมากี่เดือนละ longboard
ไม่เพิ่งเพิ่งซื้อวันนี้
แล้วใครซื้อให้
แม่
แม่ซื้อให้เท่าไหร่เท่าไหร่
สองพันหกร้อย
จริงเหรอโอ้โห สมัยพี่นี่แม่ไม่ซื้อให้นะเนี่ยแม่บอกมึง มึงวิ่งเอาก็ได้ไม่ต้องไถ อ่านี่ก็เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับคือน้องก็เพิ่งหัดเล่นกันทั้งนั้นนะครับคือผมโหดสุดละจริงๆนะแต่แชมป์ก็ยังเก่งไม่เท่าผมอ่ะโอเคป่ะ เดี๋ยว battle ก็เพิ่งหัดเล่นเดี๋ยวเราจะให้ไถ longboard คนเดียวส่วนบิ๊กกับฟิล์มใช่ไหมเราจะให้ไถ longboard โดยยืนด้วยกันสองคนส่วนตีแชมป์โอเคกูต้องกูต้องเอ่ยว่าแชมป์ด้วยที่ไปฝรั่งเศสมาแต่พูดภาษาฝรั่งส้นตีอะไรไม่ได้เลยส่วนตีเราจะให้ไถสเก็ตบอร์ดคนเดียว
หนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยวเราจะให้แข่งกันนะครับให้สามคนเนี่ยถ่ายพร้อมกันแล้วก็เราจะมาดูกันว่าใครจะล้มใครจะแหกหรือใครจะชนะคลิปนี้ไม่ซีเรียสนะขำๆโอเคปะ
แรง
เดี๋ยวเรานี่เราต้องใส่กันข้อศอกกันอะไรเปล่า
ยังยังไม่ได้ออกมาเลย
ไม่กลัวเจ็บเหรอ
ไม่อะ
แม่ไม่ว่านะ
น้องน้องลงมาสองครั้งแล้ว
ไม่แม่ดูคลิปเดี๋ยวแม่ว่าพี่แม่ มาม่าไม่ว่านะ
มาม่าไม่ดูหรอก
เออเดี๋ยวมาคอมเมนต์เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่สอน
โอ้โหไม่ดูก็บ้าแล้วเมื่อวานนี้ฟัดเป็นคลิปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวโอเคโอเคโอเคไปไปดูกันเลย ลองเอาด้านเอาด้านนู้นออกด้านหลังเอออย่างนี้เท่กว่าอย่างนี้เท่กว่า
มันมัน
ไปไหน
พี่ถามแม่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายกูถ่ายจากข้างล่างขึ้นเดี๋ยว อ่ะบิ๊ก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 เอาฮาบิ๊ก
มันกระโหลก
บิ๊กเอาฮาเลยเอาฮา
ไหนละแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะ
มึงเก๋าเหรอ
ไปใส่ซาวของสลันได้ไหม
ยังยัง
家まで送ってもらいたいの今夜。
ไอพี่จะถ่ายเปิดไง เขาถ่ายเปิดบิ๊กเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะโพสโพส
เขาถ่ายเปิด
ปาด
ไม่ จากไหนเนี่ย
ลบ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 ก่อนรถ เฮ้ยอันตรายชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
สายไหมมึง มันสายป่ะเมื่อกี้
เออ
ต้องเอาบอร์ดไปด้วยเราไปวิ่งแข่งซะแล้วอ่ะ มันต้องนี่เห็นไหมเห็นล้อสวยๆด้วย เห็นไหมดูเขาสองคนเขาแบบโอ้โหไปถึงนู่นเลย เราไปลงวิ่งซะแล้ว ทิ้งบอร์ดเลย
แล้วก็เขาบอกว่าวิ่งได้อะ
อ๋อวิ่งได้ใช่ไหมวิ่งได้คือเราลงวิ่งเลยใช่ไหม
เออ
ที่ไทยก้าวเดียวปุ๊บลงวิ่ง
ขอดูนะ
ถ้ากลัวไฟแดงชัดหน้ามึงก็ไม่ค่อยชัดอ่ะ
บอมบอม
อะไร
ถ่ายก่อนถ่ายอย่าเพิ่งคัด
เออถ่ายอยู่
ถ่ายก่อน ถ่ายถ่าย
ถ่ายมัน
ได้ถ่ายถ่ายไอ้คนทำถ่ายคนทำก่อน ถ่ายคนทำก่อน
ไอ้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
นี่ทำไอ้นี่ทำ ไอ้นี่ทำไอ้นะ
ดูหลักฐานบอมมาดูหลักฐานก่อน
คนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพภาพภาพเห็นเมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่แบบนี้
คนนี้ทำ no no ไม่ใช่ครับมันย้อนแย้งเอ้ย
ไม่ใช่
ลมมันพัดเมื่อกี้อ่ะ พัดแรงมันตั้งมาอยู่แบบนี้ที่จริง
รอ
เดี๋ยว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 
รอเดียวเดี๋ยวค่อยทำ
ก็คือจะเปิดยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอมทำตั้งไว้ก่อน
เอาเลย จับใจชอบ
เฮ้ยแม่งแบบดิฟได้เลย
เออเมื่อกี้ดิ
เฮ้ยได้คอนเทนต์เฉยเลยสัตว์เอ้ย เดี๋ยวบอมซ่อมได้ใช่ไหมนี่
เออ ยกได้อยู่มึงก็ลองยกดูดิ มันยกสายได้อยู่
อ๋อไอ้นี่มันยกยกใส่เข้ามาได้เหี้ยกูคิดว่าพังตกใจหมดเลย
ไปหลายรอบแล้วเบอร์
ใช่
เออ
อ๋อไม่เป็นไรเหี้ยกูนึกว่าของเขาพังซะนะ โอเคครับผม
น่ะได้แล้ว
ก็ตอนนี้เวลาฮะ เหี้ย
สี่ทุ่ม
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
กูบอกแล้วเป็นประจำ
โอเคมาไปคลิปก่อนทุกคน
ชุดไอเต้โคตรเท่แม่งเหมือนไม่ใส่กางเกงอะ ในกล้อง
โอเคครับทุกคน
ยังดิ
ตอนนี้ก็เราก็ได้แข่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับผมก็ฝาก
กล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่
คุย
เดี๋ยวพี่ปิดคลิปอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน โอเคครับทุกคนก็ฝากกด
ไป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 
ขำกันอะไรกันวะเนี่ย
สรุปกูไม่ต้องปิดคลิปแล้ว
ขอขอใหม่
เออเดี๋ยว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 พวกเวลาขับขับผ่าน
โอ้ โอเคครับผมก็
นั่งนั่งอย่างนี้ไปเลย
สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด
ไม่ได้ปิดแล้ว
โอเคไม่ไม่ปิดไลค์เมื่อกี้เป็นไงบ้างทำไมเราลงไปวิ่งอย่างนั้นอ่ะ
เขาโกง
ฮะใช่ไหมขี้โกงใช่ไหม
เขาโกง ใช่ครับขี้โกง
โอ้โหที่ที่เขาบอกจะลงไป
เป็นแชมป์ครับ เป็นแชมป์เขาไม่ลง
สรุปว่าใครแชมป์
ผมครับ ผมครับ
เข็ม
คือคือลองบอร์ดลงไปวิ่งลงไปวิ่งก่อนเลยจังหวะแรกลงไปวิ่งก่อนเลยคือออกตัวปุ๊บวิ่งวิ่งยาวมาเลย
น้องบอก น้องบอกน้อง น้องน้องน้องบอกแล้ว
ก็ของตีของตีคือแบบตียังไถอยู่พยายามแบบสะดุดบ้างแต่ว่าก็ยังไถต่อไปได้แต่ว่าคือเนี่ยไม่อยากเชื่อเหมือนกันคือสองคนแม่งอยู่บนบอร์ดสองคนได้แล้วแม่งไปคือไปได้อะ
ใช่ ไม่ พอดีเป็นแชมป์ครับ
จริงเหรอแชมป์มาจากไหนนะที่บอกว่าฝรั่งเศสโอ๊ยโอเคเจ็บ
อ่าฝึกมาฝรั่งเศสครับ
ไม่พี่พี่หลำต้องปิดคลิปไม่มีใครจะเข้าพี่
คนหนึ่งกดไลค์คนหนึ่งกดแชร์คนหนึ่ง
กด
หลำ
subscribe
dislike dislike
คนหนึ่งไลค์ คนหนึ่งแชร์ คนหนึ่ง subscribe คนหนึ่งทำนิ้วลง
โอเคปิดอย่างนี้เลยไหนฝากปิดช่องให้พี่หน่อย
dislike เอ้ยกดไลค์กดดิสแชร์
กดไลค์กดแชร์ ดิไลค์ดิแชร์ไปกันหมดช่องกูไม่เหลือคนดูแล้วอ่าโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jerome แจกกล้วยด้วยครับผมไม่เป็นไรชูนิ้วกลางไปเดี๋ยวพี่เป็นเซนเซอร์เองไม่เป็นไร
โอเค โอเค โอเค
โอเคครับฝากด้วยนะครับผม
ไอหน้า
จะแม่งด่ากูอีก